มาดูเมื่อกี้นะครับนะที่พูดถึงการพนันขันต่อระหว่างเจตรินและอัมพลนะครับนะทีนี้เขาบอกว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะครับเล่นไปเรื่อยๆหลายครั้งนะครับนักเรียนคิดว่าเจตรินและอัมพลนั้นมีใครได้เงินมากกว่ากันนะครับอันนี้พูดถึงกรณีที่เล่นไปเรื่อยๆหลายๆครั้งนะครับเป็นการทำนายนะครับนะไม่ได้ซื้อเพียงครั้งเดียวเดี๋ยวพอโจทย์ข้อหลังๆเป็นการซื้อเพียงครั้งเดียวนะครับรูปแบบก็จะแตกต่างกันไปนิดนึงนะครับนะดูตัวนี้นะครับ เรามองถึงอัมพลเป็นหลักก็แล้วกันนะครับอัมพลเขาจะได้เงินเมื่อไหร่นะครับนะเขาจะได้ว่าถ้าเหรียญออกหัวทั้งคู่เขาได้เงินจากเจตริน2 บาทก็ตรงนี้เป็นบวก2นะครับนะแต่ถ้าเนี่ยเห็นไหมตัวนี้เขาต้องจ่ายให้เจตริน1 บาทถ้าออกกรณีอื่นๆนะครับที่ไม่ออกหัวทั้งคู่นะครับนะ เมื่อเขาจ่ายให้เจตริน1 บาทเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลบ1นะครับมาดูความน่าจะเป็นนะครับ เหรียญ2เหรียญเรา โยนนะครับนะแล้วก็ตัวนี้ความน่าจะเป็นที่ออกหัวทั้งคู่นะครับ ก็คือหัวหัวนั่นเองก็แค่1 ใน 4นะครับความน่าจะเป็น1/4กรณีอื่นก็จะเป็น3/4นะครับมาดูค่าคาดหมายทีนี้ทำนายว่าถ้าเขาเล่นไปเรื่อยๆ n ครั้งนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับว่าใครมีโอกาสได้หรือเสียมากกว่ากันนะครับของค่าคาดหมายนะครับที่อัมพลจะได้เงินนะครับตรงนี้ผลตอบแทนที่ได้เท่าไหร่ครับตรงนี้2นะครับคูณกับความน่าจะเป็นที่ได้ตรงนี้ก็คือ1/4นะครับบวกกับภายในวงเล็บนะครับบวกกับผลตอบแทนที่เสียก็คือลบ1คูณกับความน่าจะเป็นที่เสียตรงนั้นนะครับ3/4จัดการเลยนะครับตรงนี้2/4ก็คือ1/2ก็คือ 0.5 นะครับบวกกับ ตรงนี้ก็คือลบ 0.75 ใช่ไหมอันนี้ของอัมพลนะครับเห็นไหม 0.5 บวกกับลบ 0.75 แสดงว่า ค่าราไม่ใช่ค่าราแหละ นะครับค่าคาดหมายของอัมพลติดลบ 0.25 นะครับไม่ใช่ว่าเขาขาดทุน 0.25 ไม่ใช่นะครับแต่เราทำนายว่าโอเคเมื่อเล่นหลายๆครั้งเขาติดลบก็หมายความว่าอย่างไรอัมพลนี้แสดงว่าเขามีโอกาสได้หรือเสียนั่นเองก็คืออัมพลมีโอกาสเป็นไงครับ เสียเงินนะครับนะ เสียเงินนะครับนะ มากกว่าเจตรินนะครับนะก็คือมีโอกาสเสียเงินนะครับมากกว่าเจตรินนะครับนะเดี๋ยวลองดูต่อไปก็เปลี่ยนกติกาใหม่นะครับเราลองมาดูนะครับว่าเกิดอะไรนะครับนะโอเคนะครับ